รถ rare item ยอดฮิตนะครับ คันนี้คือ Jazz GK RS ตัวท็อปสุดครับ สุดทางของ hondajazz ต้องรหัส RS คันนี้ปี 2017 ขายโคตรถูก 399,000 บาทเท่านั้น นี่ GK RS นะ โคตรคุ้มนะครับ สีขาวเดิมโรงงานครับ ไฟหน้าครับ นี่ตัว RS ไฟ Daytime Running Light วิ่งแบบนี้นะครับ ชุดแต่ง RS รอบคัน ล้อแม็กสวยงามกริบมาดูภายใน ภายในนะครับจะได้เป็นเบาะหนังสีดำ ภายในคุมโทนดำทั้งหมด พวงมาลัยตัวท็อป Paddle Shift นะครับ เล่นเกียร์ได้ตรงนี้เลย นี่แหละคนถึงชอบ เลขไมล์129,000 กว่ากิโลไมล์แท้เดิมโรงงานนะครับ มีmultifunction แอร์ออโต้เกียร์ออโต้แล้วก็มีกล้องถอยหลังเรียบร้อยนะครับ นี่คือตัวท็อปสุด หายากสุดด้วยนะครับ ดูตัวด้านท้าย มีเซ็นเซอร์ไม่พอ มีกล้องถอยหลังอีก เก็บของได้เยอะมาก รถคันนี้เป็นรถสภาพสวยสะอาดสะอ้าน ดีมาก ออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทครับ และรถสวยขนาดนี้นะ สีต้องไม่ทำ สีเต็มนะครับ ไม่มีรอยขันมาเลย น็อตด้านข้าง ไม่มีการขันมา คานหน้าเดิมนะครับ น็อตทุกอย่างเดิมหมด มีระบบเบรก ABS เรียบร้อยแล้ว เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะ รถคันนี้เป็นรถสวยหายากนะครับ รุ่น RS ส่วนใหญ่จะเจอกันก็จะมี S นะ ราคานี้รุ่นโล แต่นี่ผมขายรุ่นท็อปหายากสุดในราคาเพียง 399,000 บาท ใครชอบโทรหาคิวได้เลยครับ